สวัสดีครับพี่มาศ
ครับผมนี่
อย่างแรกเลยครับ คอนเสิร์ตของ Groove Rider ผมก็อยากจะให้พี่มาศเกริ่นหรือเล่าอะไรสั้นๆ
อ่า
เกี่ยวกับที่มาที่ไปของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับพี่
โหก็เรา ไม่ได้เจอกันมาหลายปีนะฮะ ก็พอบุรินทร์ได้เจอกับพี่ก้อก็แบบว่าเอ้ยได้คุยกันว่าเอ้ยควรมีคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็หลังจากนั้นพอพี่ก้อกับบุรินทร์คุยกัน ก็เริ่มมาคุยกับพี่กับ พี่กั้งนะฮะว่าเอ้ยเนี่ยอยากมีคอนเสิร์ตนะเอ้ยเราก็รู้สึกดีใจว่าจะได้กลับมารวมตัวกันได้เล่นเพลงที่สนุกสนานเหมือนกันที่เราได้ทัวร์กันมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในฐานะที่ผมเป็นแฟน Groove Rider ด้วยผมอยากรู้เลยว่าพี่ไม่ได้เล่นด้วยกันมานานหรือยัง
อืม ก็โหก็หลายปีนะฮะ
หลายปีเนาะ
ก็โห6-7 ปีตอนหลังก็ไปนะฮะ
โอ้
แต่ก็ยัง มีเล่นเพลงของกรุ๊ปบ้างอะไรเงี้ยคนอื่นมาร้องบ้างและพี่บุเขาก็ได้ทัวร์ของเขาอยู่ประจำอยู่แล้วฮะ
พี่บุเขาก็ยังไป
อืม
ทัวร์เดี่ยวเรื่อยๆ
ครับผม
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ความพิเศษสำหรับพี่มาศที่อยากจะ สร้างความพิเศษให้กับแฟนๆ Groove Riders ที่มาดูครั้งนี้
มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า Groove Riders เป็นวงใหญ่มี เครื่องเป่าแม้แต่ synthesizer แล้วก็มีเครื่องเคาะต่างๆอะไรเงี้ยเป็นนักดนตรีแบบว่าเป็นวงใหญ่มันก็แน่นอนว่าเราต้องคัดสรรเพลงทุกเพลงแล้วก็ arrange ใหม่ทำเพลงใหม่ให้แบบเข้ากับยุคสมัยเงี้ย้เราต้
โอ ครับ
องทำกันบ้านกันเยอะเหมือนกันซ้อมกันเมื่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะ ได้มีโอกาสรวมตัวกันแล้วก็มีซ้อมแล้วก็ทำท่อนเปลี่ยนท่อนทำ balance เพลงให้มันแบบดูยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยก็สิ่งที่สำคัญของ Groove Riders คือดนตรี ต้อง groove ต้องจังหวะต้องไปกับมันครับผม
เรียกง่ายๆว่าก็คือมีความเป็น Groove Rider แบบ
ใช่ใช่ใช่
100% ใน direction ใหม่ๆที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ ใช่
สำหรับงานนี้เลยงานใหญ่ครั้งนี้พี่มาศมีไอเดียยังไงหรือว่า ทำไมต้องเป็นกลองชุดนี้แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดคอนเสิร์ตนี้ครับ
แน่นอนอยู่แล้วฮะ USA Sound Vintage โบราณหรือ Sound สมัยใหม่มันก็ประยุกต์ใช้ได้หมดมันก็ต้อง Ludwig เลยครับผม
สำหรับผมรู้สึกว่า Groove Rider มีความ old school funk มีความ
อ่า
soul มีความ jazz
ใช่
sound พี่มาศสำหรับผมอะผมตั้งแต่ Groove อัลบั้มแรกเลยผมรู้สึกว่ามันมีความชัดเจนว่ามันเป็นแบบ funk soul disco
อืมอืม
พี่มาศรู้สึกว่ามันเป็น sound แบบที่ Ludwig
ใช่ใช่
มันตอบโจทย์อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ตอบโจทย์โทนทอมนี่แบบมีความนุ่มแม้แต่จะจูนสูงจะจูน low ต่ำก็มีความ มีเอกลักษณ์ของเขาเป็นสไตล์ของเขาของ ludwig อะครับผม
สำหรับผมเอง มีความพิเศษคือพอได้รับโจทย์หรือว่า
อืมอืม อืม
brief หรือว่า sound ที่พี่มาศอยากได้ ผมเนี่ยคือใช้หนังที่มากับกลองด้วยอันนี้คือความที่พิเศษกว่าคือใช้หนังที่เป็นมากับกลองเลย
อืมใช่ standard ของ
ทำไมพี่มาศเลือกใช้หนัง
ชุดเขาเลย
clear เพราะว่าโทนหรือว่า
ด้วยโทนด้วยพี่อยากแบบได้ที่แบบความเคลียร์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะได้ความแบบ
รู้สึก ครับ
ตีไปแล้วเสียงจาก body เขาแบบเออใช่อะไรอย่างเงี้ย
เต็มที่ คือว่าง่ายๆคือโชว์ body ของเสียงของมัน
อืมใช่ใช่ใช่
เราได้ tom size แบบสไตล์พี่มาศด้วยมันจะมีตั้งแต่เล็กไปใหญ่แล้วเล่นแบบกว้างๆคือ
อืม อืม ครับ
clear มันตอบโจทย์
อืม
น้ำหนักและ dynamic ที่กว้างกว่า
ใช่
คอนเสิร์ตนี้ใช้ snare ตั้ง3ใบ <laughs> อยากให้พี่มาศเล่านิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือกใช้ถึง3ใบ
จริงๆพี่เป็นคนชอบ snare โลหะอยู่แล้วแล้วก็อีกใบหนึ่งก็เป็นแบบว่าไม้เนี่ยสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ผมเองก็ได้รับ
อืม
brief แล้วก็จากพี่ๆไม่ใช่แค่พี่มาศด้วยเป็นพี่ๆ Groove Rider ทุกคนที่แบบเขามีไอเดียอะไรแบบเกี่ยวกับเรื่อง sound กลองที่อยากนำเสนอ
อืม
จริงๆ ตอนแรกก็มันจะมีใบของพี่มาศก็จะมีสองใบก็จะมี Ludwig Supraphonic นะครับ 400 เนี่ยคือตัวคลาสสิกเลย Supraphonic แล้วก็ใบนี้จะเป็น Classic Maple 10 lux เป็น 7 ply Maple นะครับ ส่วนใบนี้อันนี้ใบ <laughs> ผมเอง อันนี้เป็น
อ่า
Acrolite ครับ ก็คือจะมี scene ที่อยากจะมีความแบบเป็น low tune กว่าปกติ แต่มีความ need เรื่องพวกความ
อืม
sensitive เวลาเรา ghost note หรือว่าโทนอะไรแบบนี้ ส่วนใบเนี้ย พอเอามาลองดู setlist ในเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่าใบ Classic Maple เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไว้ชุดเป็นพิเศษ
ใช่
เป็นพิเศษในโชว์นี้ เป็นช่วงพิเศษที่อันนี้จะไปเล่นในอีกที่หนึ่งแล้วก็เล่นด้วย ไม้อีกลักษณะหนึ่ง
อืม
ส่วน Supra นี่ก็จะเป็นใบหลักที่ใช้กับทั้งโชว์เลย ก็คือจะ พยายามจะทำให้มันเป็น sound ที่เป็น Groove Rider ที่ถูกต้องที่สุด
snare โลหะยี่ห้อนี้เลยนะครับ
ต้องเราดูใช่ครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะ brass ไม่ว่าจะแบบอลู
Supra เนี่ยคือโคตรตอบโจทย์เลยเพลงนี้จะเป็นดิสโก้แบบ
อืม อืม
backbeat สนุกเล่นกับ hi-hat แล้วก็ไม่ได้แบบกลบหรือว่าไป
อืม อ่า
กวนรายละเอียดส่วนอื่นของวง
ฮะ
คือมันอยู่ในที่ที่ถูกต้องฟังนั่งฟังข้างไม่รู้สึกว่ามันเกินวง
อืม
แต่ว่ามันมีความโดดเด่นเรื่องย่าน และ Ghost Note กับ Backbeat สำหรับผมมันมีความแบบกลมกล่อมอะพอถึงมือพี่อะ ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ซ้อม final ละ
ใช่
พี่มาศมีอะไรอยากจะฝาก แฟนๆ Groove Rider และแฟนกลองพี่มาศด้วย
โอ้โหก็
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
สำหรับ คนที่เป็นแฟนเพลง Groove Rider นะครับผมที่ชอบดนตรีสนุกสนานมี sound เอกลักษณ์เป็นตัวเองอย่างนี้อย่างวงผมเนี่ยต้องมาฟังอยากให้มาดูคอนเสิร์ตกัน ถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตใหญ่บางคนไม่ได้มีโอกาสได้มาก็เดี๋ยวเรามีทัวร์คอนเสิร์ตหรือมีงานต่างๆก็เดี๋ยวได้เจอกันฮะ
เดี๋ยวจะมีหลังจากนี้แล้ว ขอบคุณพี่มาศมากๆครับ
โอเคครับผม
ครับ ขอบคุณครับ